วันที่หกเดือนสิบเอ็ด สองศูนย์สองสี่ ถึงแม่ ปีนี้ปางตั้งใจจัดงานวันเกิด แล้วก็ทำของขวัญวันเกิดให้แม่เลยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถูกใจไหม หรือเป็นงานแบบที่แม่อยากได้หรือเปล่า แต่ก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ
แล้วนี่เมื่อไหร่มึงจะกลับไปเรียนวะ
เทอมหน้าว่าจะจัดการอะไรให้เสร็จก่อน
โอ้โห งานที่โรงเรียนแม่งโคตรเยอะเลยเดี๋ยวต้องทำเรียงความอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มึงก็โดดเรียนมานอนเล่นนี่ดิ
ถ้าแม่รู้โดนด่ายับแน่แค่วันนี้โดดมาก็เสี่ยงจะตายอยู่แล้ว เออแล้วใช้กล้องอะไรถ่ายอ่ะ
กล้องฟิล์มที่แม่เคยให้อ่ะ
มันนึกไงมาถ่ายตอนนี้เนี่ย
แค่กลัวว่าแม่จะคิดถึงบ้านอ่ะ ไหนๆเขาก็กลับมาไม่ได้แล้ว ก็เลยกะว่าจะถ่ายรูปแล้วเผาไปให้เขาแทนอ่ะ
กดถ่ายยังเนี่ย
กดไม่ลงอ่ะ
เอ้า ถ่ายพื้นเหรอ
ปางใช้กล้องฟิล์มที่แม่ให้มาครั้งแรก
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้
อาจจะยังไม่ได้ถ่ายสวยมาก แต่ปางตั้งใจถ่ายให้แม่เลยนะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ปางเข้ามาห้องแม่หลังจากวันนั้น ฝุ่นเกาะนิดหน่อย แต่ไม่รู้ทำไม ยังรู้สึกเหมือนเดี๋ยวแม่จะกลับมานอนอยู่เลย
ไม่เยอะไปเหรอ
เขาบอกว่าให้อาหารปลาได้บุญเยอะนะ รู้ปะเนี่ย
หรอ ไอคนที่พูดเนี่ยใคร
เออ ให้ให้ไปเถอะอยากตกนรกเหรอ
เอ้าแช่งเหรอ
อืมใช่
เดี๋ยวโดน
โอ้ย
ดีๆเหรอ ถ่ายได้ปะ
จะถ่ายแล้วจะปิดฝากล้องทำไม
เอ้ายังไม่ได้ปิดเลย แต่มองจากรูนี้มันยังปกติเลยอะโอ๊ยแล้วงี้ถ่ายซ้ำได้ปะเนี่ย
ถ้าใช้ฟิล์มเดิมภาพมันก็ทับกันดิ
หมดวันแล้วอะโคตรไว
ไวจริงแป๊บๆก็ต้องขึ้นมหาลัยแล้วเนี่ย ไม่อยากโตเลย
แต่เขาว่ากันว่าคนเราไม่ได้กลัวการเติบโตนะ กลัวลืมต่างหาก
แล้วมึงกลัวปะ
ใครไม่กลัวบ้างวะ
กลัวอะไรวะ
ก็คงกลัวลืมแม่ตัวเองอะมั้ง กลัวลืมว่าเขาเป็นยังไงว่าเขารักกูยังไง กลัวว่าแม่จะกลายเป็นแค่คำว่าแม่อะ
แต่กูเชื่อนะว่ามึงไม่ลืมหรอก หรือถ้ามึงกลัวลืมมึงก็มาเล่าให้กูฟังก็ได้ แค่นี้เอง
ปรางถ่ายรูปหมดม้วนแล้วนะ แต่ปรางยังไม่รู้สึกเหมือนโตขึ้นเลย แล้วก็แม่ไม่เห็นเคยบอกเลย ว่าฟิล์มที่ทิ้งไว้ให้จะถูกใช้ไปหมดแล้ว
รูปสุดท้ายแล้วอะถ่ายอะไรดี
ถ่ายมึงไง ตรงนี้เลย แชะอื้อหือพอดีเลย เผารูปไปแม่จะได้เห็นหน้าด้วย
เออเอาสวยๆแล้วกัน
หนึ่งสองสาม
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนดีเสมอแบบที่แม่บอกจริงด้วย จากรูปที่เสียก็กลายเป็นแม่โผล่มาทุกที่เฉยเลย
ในนี้ไดอารี่เต็มเลยอะอยากมีวงออเคสตรามาเล่นเพลง Happy Birthday ในวันเกิดสักครั้งจัง
อยู่ดีๆก็บังเอิญเจอไดอารี่ของแม่ พอมาอ่านก็เหมือน time machine ดีๆนี่เอง เดี๋ยวตอนไหนคิดถึงแม่ ปางจะย้อนเวลากลับไปให้เบื่อเลย แล้วปางว่าจะกลับมาเขียนไดอารี่ต่อละ ปางจะได้มี time machine เป็นของตัวเองบ้าง แต่ก็ขอบคุณที่แม่ทำ time machine ไว้ให้ปางนะคะ รักแม่นะ